ดูเหมือนเรื่องจะเริ่มแดงทีละนิดทีละนิดนะครับสิ่งที่หน่วยงานราชการซุกไว้ใต้พรม กรณีเคสของครูเบญเนี่ยจุดประกายมากนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้มีบุคคลคนหนึ่งเป็นผู้ชายครับมาร้องเรียนกับมูลนิธิรณรงค์หรือทนายรณรงค์บอกว่าตนเองเนี่ยหนักกว่าครูเบญอีก หนักกว่าครูเบญเยอะคือประกาศรายชื่อออกมาแล้วมีชื่อเหมือนกันแต่เจ้าหน้าที่โทรมาบอก คุณสมบัติไม่ผ่าน นะแต่ว่าส่งเอกสารมาที่บ้านคือนัดสัมภาษณ์นัดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เขาก็ลาออกจากงานเก่าด้วย นะแล้วเขาก็คุณสมบัติไม่ผ่านตรงไหนวุฒิอะไรไม่ผ่านเขาก็ไปเอาวุฒิจากสถาบันการเรียนที่เขาเรียนเนี่ยคืออนุปริญญามายืนยันก็ตรงตามคุณสมบัติที่หน่วยงานนี้ต้องการ หน่วยงานนี้คือกรมราชทัณฑ์ครับ นะครับคือเขาส่งเรื่องนี้เนี่ยมาร้องเรียนกับทนายรณรงค์บอกว่าสวัสดีครับ มูลนิธิรณรงค์ผมมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมให้กับผมด้วยครับ ลักษณะเรื่องราวผมเหมือนกับเหตุการณ์ครูเบญ เนื่องจากสมัครเข้ารับการคัดเลือกสอบเข้าบรรจุรับราชการตำแหน่งเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ปฏิบัติงานกรมราชทัณฑ์ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือสอบได้แล้วแต่มีเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์เนี่ย โทรมาแจ้งผมว่าคุณสมบัติผมไม่ตรงตามประกาศรับสมัคร ซึ่งกระบวนการสอบทั้งหลายเนี่ยได้ผ่านมาครบทุกขั้นตอนของการสอบทุกอย่างแม้กระทั่งการส่งจดหมายมาที่บ้านเพื่อให้ผมเนี่ย ไปรายงานตัวนะในวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 พร้อมกับเตรียมเอกสารต่างๆเช่นสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านวุฒิต่างๆทั้งสำเนาตัวจริงเพื่อตรวจสอบเอกสาร และเลือกที่จะปฏิบัติหน้าที่ก็คือเรือนจำกลางนครปฐม ทุกอย่างจบทุกขั้นตอนมีการนัดหมายให้มารับหนังสือรายงานตัวที่กรมราชทัณฑ์ 27 พฤษภาคม และให้ไปรายงานตัวที่เรือนจำกลางนครปฐมในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน เรื่องราวทั้งหมดไปตามปกติครับ 16 พฤษภาคมครับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ฝ่ายสรรหาและบรรจุ ชื่อนายฉัตรมงคลพยอมสวัสดิ์โทรมาแจ้งว่า วุฒิการศึกษาของผมไม่ตรงตามประกาศรับสมัครนะ เขาก็ได้ชี้แจงและให้ทางวิทยาลัยพละศึกษาสมุทรสาครรับรองให้เรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นอนุปริญญา ก็ตรงตามประกาศรับสมัครของราชทัณฑ์ แต่ยังมีการบ่ายเบี่ยงและไม่สามารถบรรจุเขาเข้ารับราชการได้ เขาเดินทางไปที่กรมราชทัณฑ์ติดต่อติดตามคุยกับเจ้าหน้าที่ ได้รับแต่คำว่าขอโทษที่ทางเราเนี่ยตรวจเอกสารผิดพลาด ผมจึงบอกไปว่าพี่จะมาขอโทษผมแบบนี้ไม่ได้นะผมเสียประโยชน์ ผมลาออกจากที่ทำงานเก่าแล้วเพื่อเตรียมจะเข้ารับราชการที่กรมราชทัณฑ์ ในประกาศผู้สอบผ่านและขึ้นบัญชีผมสอบได้ลำดับที่153และท้ายประกาศก็ไม่ได้ติดเงื่อนไขอะไร จึงเป็นเหตุผลที่ผมลาออกจากที่ทำงานเดิม คือกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เหตุการณ์นี้ทำให้ผมได้รับผลกระทบมากเนื่องจากไม่มีการเยียวยาอะไรเกิดขึ้นเลย และต้องตกงานด้วยเนื่องจากความบกพร่องจากการกระทำของเจ้าที่กรมราชทัณฑ์ฝ่ายบรรจุและสรรหา เหมือนครูเบญเปียบเลยครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นข่าว ก็เลยไม่มีการเยียวยาเกิดขึ้น หวยลามไปที่กรมราชทัณฑ์แล้วนะครับ จริงไหมครับคุณประกาศชื่อเขาออกมา และพอมาดีคุณบอกว่าไม่ผ่านนะ มีลับลมคมในอะไรหรือเปล่า หน่วยงานอื่นระวังนะครับ ระวังให้ดีตอนนี้เนี่ยหวยกำลัง จะไปลามไปออกที่คุณอยู่ คือแบบนี้มัน ผมว่ามันต้องโละต้องล้างอะนะผมว่ามีทุกหน่วยงานแหละ นะแล้วเขาจะทำไงอะเขาลาออกจากงานมาแล้วอะแล้วความฝันเขาพังทลายอะเขาประกาศออกมาสอบติดแล้วคุณวันหนึ่งอยู่ดีวันดีคืนดีได้รับโทรศัพท์อ๋อมันตรวจผิดนะเขาออกจากงานแล้วเขาจะไปรายงานตัวอยู่แล้ว ต้องมีคนรับผิดชอบอีกครับเดี๋ยวต้องรอฟัง วันนี้เขามาร้องกับทนายรณรงค์แล้วเดี๋ยวกรมราชทัณฑ์จะว่ายังไง
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ